แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ ข้อความมาคู่กันแล้วเป็นตรงข้ามกันนะคะมีอันไหนที่ตรงข้ามไหมที่ดินต้นมะม่วงมันตรงข้ามยังไงแพกับบ้านตรงข้ามยังไงม้ารถยนต์ตรงข้ามได้ไหมบ้านกับรถยนต์ได้ไหมข้อนี้สังหาริมทรัพย์เราดูที่ความหมายนะคะ สังหาริมทรัพย์กับอสังหาสังหาเนี่ยจะเป็นทรัพย์ทรัพย์สินทรัพย์ข้างหลังทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ อสังหาตรงข้ามกันค่ะเคลื่อนไม่ได้ เพราะฉะนั้น คำตอบที่ได้มาฝั่งขวาก็ต้องวางเคลื่อนที่ได้คำที่2เคลื่อนที่ไม่ได้เคลื่อนที่ได้มีอะไรบ้างที่ดินไม่ได้แน่นอนข้อที่2ค่ะบ้าน ยกบ้านไม่ได้นะคะ ยกบ้านบ้านเคลื่อนที่ไม่ได้นะคะแพ แพ ไปตามน้ำเคลื่อนที่ได้ บ้านเคลื่อนที่ได้ไหมไม่ได้นะคะม้าเคลื่อนที่ได้ค่ะรถยนต์เคลื่อนที่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องทั้งหมดก็คือข้อที่3นะคะ